ເດັກນ້ອຍລາວໄປໂຊສີຕີນ ແລະ ລວດລາຍຢູ່ຕ່າງແດນ ແລະ ໄດ້ສ້າງຜົນງານໄດ້ດີພໍສົມຄວນໃນການແຂ່ງຂັນບານເຕະອີກໜຶ່ງທົວນາເມັນ. ຊຶ່ງວ່າມື້ນີ້ເອງແອດກໍຈະມາສະຫຼຸບການແຂ່ງຂັນຂອງທັບບານເຕະໝາກເພັດຂີ້ໜູລາວ ຢູ ແປດ ປີ ທີມ Mazda บี จี เอฟ ซี ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันบานเตะไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ประเทศไทยเนาะ โดยสำหรับเส้นทางในการแข่งขันนั้นจะเป็นแนวใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานำเด้อ หลังจากนั้นเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย โดยสำหรับนักกีฬาบานเตะเยาวชนลาวรุ่นอายุบ่เกิน แปด ปี หรือว่า ยู แปด ปีของทีม Mazda บี จี เอฟ ซี โดยซึ่งว่าเป็นแชมป์ลาลิก้ายูททัวร์นาเมนต์ที่ประเทศมาเลเซียในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งว่าพวกเขาได้ไปสืบต่อเข้าร่วมการแข่งขันบานเตะชิงชัยที่ประเทศไทยรายการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ หก หาวันที่ เจ็ด สิงหาที่ผ่านมา โดยซึ่งว่าได้ลงทำการแข่งขันทั้งหมดแม่น สาม นัด โดยอยู่ในกลุ่ม F โดยได้ลงทำการแข่งขันนัดที่ หนึ่ง นั้นในตอนเช้าของวันที่ หก สิงหา โดยพวกเขาได้เอาชนะโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี สี่ ประตูต่อศูนย์ และนัดที่ สอง นั้นแม่นแข่งขันในตอนเที่ยงของมื้อเดียวกัน นักเตะรุ่นอายุบ่เกิน แปด ปีของ Mazda จี บี เอฟ ซี ก็ได้เอาชนะทีมมณีสุขอะคาเดมี่จากแขวงนครปฐม เจ็ด ประตูต่อสาม และในตอนเช้าของวันที่ เจ็ด สิงหานั้นแม่นสามารถเอาชนะทีมดรสุขสวัสดิ์ หก จากนครหลวงบางกอกประเทศไทยไป หก ประตูต่อหนึ่ง เฮ็ดให้พวกเขาสามารถคว้าชัยได้ สาม นัดรวดเก็บ เก้า คะแนนเต็ม และได้เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม โดยในการแข่งขันของกลุ่ม F นั้นพวกเขาแม่นสามารถยิงประตูไปได้ถึง สิบเจ็ด ประตู และเสียเพียงแต่ สี่ ประตูเท่านั้น สามารถคว้าสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ โดยสำหรับการแข่งขันบานเตะในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนั้นแม่นได้แข่งขันในตอนบ่ายของวันที่ เจ็ด สิงหา พวกเขาเองแม่นได้พบกับศรีราชาจูเนียร์จากชลบุรีประเทศไทย ซึ่งว่า Mazda จี บี เอฟ ซี จากลาวก็ถูกนำไปก่อน สาม ประตูต่อศูนย์ และทัพมักเพชรขี้หนูของลาวก็บ่ยอมแพ้ และได้ฮึดสู้ทวงเอาประตูคืนมาได้ สอง ประตู แต่ก็บ่ทันเนาะจบเกม Mazda จี บี เอฟ ซี จากลาวเสียให้ศรีราชาจูเนียร์ไป สอง ประตูต่อสาม เฮ็ดให้พวกเขาตกรอบไปอย่างน่าเสียดายเนาะสำหรับน้องๆเยาวชนลาวจากทีม Mazda จี บี เอฟ ซี พวกเขาเองแม่นได้สู้เต็มที่แล้ว แต่แอดเองก็ขอให้น้องๆนั้นสืบต่อฝึกฝนและพัฒนาตนเองต่อไป แอดเองเชื่อแน่ว่านักกีฬาบานเตะชุดนี้หากได้รับการสนับสนุนที่ดี และได้รับการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ เชื่อแน่ว่าน้องๆจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติลาวในอนาคตอย่างแน่นอน โดยสำหรับนักเตะรุ่นอายุ แปด ปีของ Mazda จี บี เอฟ ซี เป็นหนึ่งเดียวจากลาวที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ โดยถูกจัดอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับ สาม ทีมจากไทยเจ้าภาพเช่นโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี ทีมมณีสุขอะคาเดมีจากแขวงนครปฐม และทีมดรสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก จากนครหลวงบางกอกประเทศไทย โดยสำหรับการแข่งขันบานเตะไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง มีทั้งหมดแม่น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ทีมชั้นนำในทั่วประเทศไทยเข้าร่วม รวมมี หก รุ่นอายุเช่น รุ่นอายุ แปด ปี รุ่นอายุ เก้า ปี รุ่นอายุ สิบ ปี รุ่นอายุ สิบเอ็ด ปี และ สิบสอง ปี และอีกหนึ่งชุดนั้นก็แม่นรุ่นอายุบ่เกิน สิบสาม ปี โดยแต่ละรุ่นอายุมี สามสิบสอง ทีมเข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้